สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูหอในของมทรอีสานกันนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือส่วนของทางเข้านะครับผม และที่เห็นตึกส้มๆนั้นก็คือตึกหอในของเรานั่นเองครับ อยู่ใกล้ๆทางเข้าเลยนะครับ ก็จะเป็นที่จอดรถจักรยานยนต์นะครับ ที่จอดนี้ค่อนข้างกว้างเลย จอดได้ค่อนข้างหลายคันเลยครับ แล้วก็ถัดมาใกล้ๆกันนะครับ จะเป็นที่บริการรับส่งวัสดุทั่วไทยนะครับผม แล้วเดินไปแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ ก็จะเจอกับร้านปังคุงก๊อปปี้นะครับ เป็นร้านถ่ายเอกสารนะครับผม แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นส่วนของทางขึ้นหอพักหญิงนะครับ มีที่กั้นอย่างดีเลย รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนครับ มาครับ พวกผมจะพาไปดูส่วนกลางของหอในมทรอีสานกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนกลางใกล้ๆกับทางขึ้นหอหญิงนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นร้านมินิมาร์ทนะครับ มีตู้เติมเงิน มีของใช้ให้ซื้อมากมายนะครับ ตะกร้าผงตะกร้าผ้านะครับ ใกล้ๆกันก็จะเป็นร้านขายผลไม้นะครับ ร้านขายข้าวแกงอาหารตามสั่งทั่วไปเลยนะครับ นี่จะเป็นร้านข้าวขาหมูนะครับ ร้านนี้อร่อยมากเลย มาครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นทางขึ้นของหอพักชายนะครับ ที่เห็นตรงกระจกว่ามีคนโบกมือนั่นคือกำลังรอขึ้นลิฟต์นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาดูส่วนกลางตรงใกล้ๆบริเวณทางขึ้นของหอชายกันนะครับ ตรงนี้เป็นจุดคืนภาชนะนะครับสำหรับคนที่กินอาหารเสร็จแล้วก็นำจานมาคืนได้ ตรงนี้เป็นคาเฟ่ครับผมไว้สำหรับมานั่งเล่นนั่งชิลได้ นี่ก็จะเป็นอาหารตามสั่งนะครับ ถัดมาใกล้ๆกันก็จะเป็นร้านข้าวแกงนะครับ มาครับ ไปดูกันต่อ ที่เห็นอยู่ทางซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผมไว้สามารถมาใช้บริการกันได้ แล้วที่ที่พวกผมจะพามาดูนะครับ ก็คือที่บริการซักอบรีดนั่นเองนะครับ ที่ใต้หอของมทรอีสานของเรานะครับ มีที่ซักผ้าให้อย่างดีเลยนะครับ นี่นะครับก็จะมีเครื่องซักผ้าไว้บริการเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไว้สามารถมาใช้บริการได้ และนี้นะครับ วันนี้ก็จะมีการตรวจวัดสายตาฟรีด้วยนะครับ
วันนี้หอในวัดสายตา
มาสายตาแล้วครับมาสายตาแล้ว
นี่คนวัด
สุดท้ายเอียงครับ
อะไรอะไรเอียง
มา สายตาเอียงครับ เมื่อคืนขับรถเฉียวฟอร์ซ่าครับสุดยอด
รถแรง
รถมันแรงรถมันแรง
พี่ให้ถ่ายเลย ถ่ายคลิปอะไรอ่ะ ถ่ายคลิปรีวิวหอในส่งอาจารย์ค่ะ มาพี่ถ่ายให้